สวัสดีครับ วันนี้ผมชัยเพชรยนต์นะครับ จะมารีวิวนะครับคาราวานกองทัพของ Toyota Altis นะครับ นี่นะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับ เป็น Toyota Altis ปี 2014 นะครับ ตัว 1.6G นะครับ ถือว่าตัวท็อปในรุ่นตอนนั้นเลยนะครับผม โฉมแบบนี้นะครับโฉม All New นะครับผม ตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์เรามีอยู่ประมาณ 20กว่าคันนะครับ อันนี้ตรงนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็เป็นโซนหนึ่งนะครับ ที่เราจอดอยู่ตรงนี้ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นคาราวานของ Toyota Altis ตัวปี 14 นะครับ ตัว 1.6G นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะครับผม ไม่ใช่รถปลดระวางจากแท็กซี่นะครับ ชุดนี้จะเป็นรถของหน่วยงานนะครับ หน่วยงานของพวกธนาคารนะครับ ที่เช่าไปให้ผู้บริหารขับนะครับผม พวกนี้การันตีได้เลยครับว่าเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ตัวรถข้างในนะครับ ว่ามันจะมีออปชันอะไรนะครับ จุดเด่นของเขานะฮะนี่ครับ ออปชันต่างๆคันนี้จะมาจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ กระจกไฟฟ้าระบบ central lock นะครับ ตรงนี้จะได้พวงมาลัยกึ่ง multifunction นะครับผม คันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนออปชันเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมแท้ๆนะฮะ จากโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าหน่วยงานนะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับผม ข้างในก็จะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ ออปชันต่างๆเดิมจากโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะครับ รถพวกนี้เป็นรถที่ใช้ เขาจะเข้าศูนย์ตลอดตามระยะทางของเขานะครับ ของเราตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า 20 คันนะครับ มาเป็นคาราวานกองทัพกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมรถตัวจริงกันเลยครับ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 355,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็จัดเต็มได้นะครับ ออกรถใช้เงินเพียงแค่ 1,000 บาทนะครับ พร้อมการันตีนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีเต็มนะครับ รวมไปถึงช่วยชำระค่างวดให้อีก 6 เดือนเต็มนะครับผม บริการฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ อีก 1 ปีเต็มเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ สนใจรีบเข้ามาชมตัวจริงกันได้เลยนะครับผม สำหรับท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ รอชมคลิปต่อไปได้เลยครับ สวัสดีครับ